หลังจากรดน้ำต้นไม้ไปครับ รดวันที่สิบเจ็ดบ่สิบเจ็ดสิบแปด เสาร์อาทิตย์ที่แล้ว ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว บ่คือเก่าปานใดเด้ ได้หดไปแล้ว สีเป็นสีเขียวชอุ่มบ่แม่นเด้ นี่ ลอยอ้อยๆลงเลย คอหักลงเลย อาการ ผ่านไปสี่ห้ามื้อนี่ล่ะ